สามหกสามสองอันนี้ปกตินะครับ
อืมอันนี้คือขั้ว
อ่าเดี๋ยวเรามาดูของชุดชุด
ของแผง
ชุดแผงบ้างนะครับ
คุณน่าเหยียบอ่ะ
อ่าคุณคุณคุณเหยียบโต๊ะได้เลยครับ ชุดแผงก็
เดี๋ยวนะมีเท่าไหร่อ่าสามแปด
สามแปด
สามเก้าสี่ศูนย์เออตรงนี้สามเก้าสี่ศูนย์ แล้วก็เดี๋ยวเรา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเช็คดูอีกทีสี่ศูนย์เนี่ย
อัด อืม
ว่าเจออะไรสี่ศูนย์
อืมข้างล่าง
ข้างล่างเดี๋ยวขาล่างนี่แหละ เนี่ยสี่ศูนย์ ตัวนี้เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึง อ่ะมาตรงนี้ต่อครับตรงนี้ต่อครับ
โอเค
ขั้วของตัวชาร์จ
เอาฝาออกว่าเท่าไหร่ ไม่ไม่ออกก็ได้มันทะลุเห็นอยู่
มันทะลุได้อยู่
สามสิบกว่า เดี๋ยวนะผมมองไม่เห็น
อ่ะ
มันสะท้อนอ่า
อืมอืม
อืมสามสามโคแบบโอเค
โอ้โหแน่นแน่น